สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปฟังนะคะว่าเมย์จะพูดอะไรหรือเมย์จะสอนอะไรนะคะฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe ช่องของเมย์เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะแล้วก็ไลฟ์ของเมย์นะคะในทุกๆวันเนาะส่วนในวันนี้นะคะสิ่งที่เมย์อยากจะมาป้ายยาทุกคนเลยนะคะก็คือ เครื่องมือตัวหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยนะคะเมย์เนี่ยมีการพาเทรดด้วยนะซึ่งก็โดน SL ไปเหมือนกันนะคะแต่ว่าโชคดีมากเลยนะคะที่ว่าแผนของเราเนี่ยคือโหให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้เก็บทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell กันไปเลยรวมไปถึงในไลฟ์ด้วยนะคะใครที่เข้าไลฟ์เมย์มาเมื่อคืนเนี่ยก็น่าจะเก็บกำไรกันไปประมาณหนึ่งเลยนะคะส่วนใครที่กันหน้าทุนไว้นะคะใครยังไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องมือที่เมย์จะมาป้ายยาทุกคนเนี่ยนะคะคือเครื่องมืออะไรนะคะตอนนี้เนี่ยเมย์ย้อนกราฟกลับมานะคะคือเมื่อวาน นะคะซึ่งยังไม่ได้มีการเปิดอะไรนะคะแต่จะเห็นว่ากราฟเมื่อวานเนี่ยคือมีการเทตัวลงมาเนี่ยทุกคนคือเป็น sideway down เลยนะคะเทลงมาเรื่อยๆเลยคือจากด้านบนเนี่ยลงมานะคะชนิดที่เรียกว่าเกือบหมื่นจุด โอ้โหพอข่าวนอกตารางบอกว่าเขายุติทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเป็นไงไหลเลยนะคะไหลเป็นน้ำนึกว่ามีใครตัดสลิงอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่ากราฟร่วงอย่างเดียวเลยระหว่างทางนะคะเมย์ก็มีให้ buy มาเหมือนกันแต่ด้วยความที่อาจจะไม่ได้อยู่หน้ากราฟตลอดทั้งวันเนาะทุกคนก็มีช็อตที่โดน SL ไปแต่ก็ถือว่าไม่ได้โดนเยอะนะคะ อ่ะแต่เดี๋ยวเมย์จะเปิดนะคะตัวนี้ให้ดูซึ่งความจึ้งของเขาจริงๆเมย์พูดมาเยอะมากๆนะคะแต่จะมาป้ายยากันอีกรอบนั่นก็คือน้องที่ชื่อว่า DZV นะคะหรือว่า Daily Zone Volatility นะคะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเครื่องมือตัวนี้นะคะมีโซนมาให้เราทุกวันนะวันไหนเมย์ตื่นสายตื่นเที่ยงวันไหนเมย์ไม่อยู่นะคะหรือว่าวันไหนเมย์หนีเที่ยวนะคะใครที่มีเครื่องมือตัวนี้นะคะก็เปิดกันได้เลยนะคะมีโซนทุกวันอัปเดตทุกวันนะคะไม่ว่าจะ time frame ไหนนะมันก็จะขึ้นราคาเดิมอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ตรงมุมด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะบอกแนวโน้มของตลาดนั่นเองนะคะมีทั้งแบบ time frame นะปัจจุบันเนาะนะคะมี time frame M30 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วก็ time frame day นะคะจริงๆสามารถตั้งค่าเนี่ยให้มี Sto กับ RSI นะคะเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยแต่ตรงนี้นะคะปล่อยเขาไว้ก่อน นะคะใครมีแล้วก็ไปเล่นกันได้นะคะส่วนใครที่กำลังอยากที่จะแบบเอ้ย เอามานะคะส่วนใครที่อยากจะรู้วิธีการใช้งานเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในคลิปที่ช่องของเมย์นะคะ เมย์ทำไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์นี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของโซนตรงนี้ทุกคนด้านล่างตรงนี้เนี่ยนะคะ คือโซนฝั่ง buy นะคะ มีที่ราคาแบบ 3334 นะคะ 3,304 แล้วก็ 3241 นะคะจำราคาตรงนี้เอาไว้นะคะทุกคน แต่ว่าด้วยสภาวะตลาดณตอนนี้นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะวิ่งเยอะมากๆเลยทุกคนวิ่งทีแบบเห็นปะเกือบหมื่นจุดหรือเกินไปกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้โฟกัสโซนที่2นะคะเป็นหลักแล้วก็ตรงนี้นะคะโซนที่3นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองปรับดูซินะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นกราฟดูซิว่าเขาจะไปชนตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้ไม่ปรับเป็น time frame 5 นาทีนะ ทุกคนจะได้เห็นแท่งเทียนนะคะชัดๆนี่นะคะเขาก็ไปเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันคือเวลาประมาณ 6 โมง นะคะนี่ จิ้มแล้วนะคะ รับไม้เราแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเมย์เปิด position สิ เปิด position long นะคะที่ สุด7นะคะ ที่พี่เล่า เราใส่ไว้ก่อนนะคะที่ 1,000 จุด ตุ๊กตุ๊กตุ๊กนะคะก็คือ 10,000 เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะคือ 700 จุด อ่ะ ดูสิว่า ไม้นี้ ยังไง นี่ทุกคนโอ้โหนะคะ TP เรียบร้อยนะคะ ไม้นี้บวก 1,000 จุดนะคะ ซึ่งมีการปรับตัวลงมาเหมือนกันนะ ใครที่มีการตั้ง limit นะคะ ที่ด้านล่างเอาไว้เนาะก็อาจจะรับไม้นะคะ ไม้ 2 ไม้ 3 ของพี่ๆแต่ละคนเนาะแล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะคะ ถึง TP เลยนะคะ คือ 1,000 จุด เห็นไหมทุกคนมันเรียบง่ายมากจริงๆนะช่วงเวลานั้นเนี่ยเมย์ก็ไม่ได้ดูกราฟเหมือนกันนะคะ แต่ใครที่ตั้ง limit ไว้ตามโซนเข้าตามแผนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำกำไรได้ง่ายๆแบบนี้เหมือนกัน ใครที่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเทรดได้แล้วนะคะ เพียงแค่รอเทรดตามแผนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราดูซินะคะว่าแล้วนะคะมีการใช้งานไปแล้วแล้วกราฟจะวิ่งไปไหนต่อนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็มีหลายคนนะคะที่มีการพลิกแพลงนะคะพลิกแพลงโซนแล้วเอาไปเล่นแบบอีกหน้าหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูเพิ่มเติมเนาะว่าไปไหนต่อ นี่นะคะ มีการปรับตัวลงมาด้วยนะคะ มีการปรับตัวลงมาด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะทุกคนโซนเนี่ยเมย์แนะนำว่าใช้ครั้งเดียวจึงที่สุด ถ้าครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ดูการ confirm ที่หน้างานเอานะคะว่าณตอนนั้นเนี่ยนะคะเป็นเทรนอะไรมีเทคนิคอื่นๆนะคะ อะไรประกอบบ้างนะคะ ถ้าตอนนั้นไม่ได้มีอะไร confirm เลยนะคะ แนะนำว่า ถ้าเป็นรอบที่ 2 รอบที่ 3 เนี่ยอาจจะรอดูก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นครั้งแรกก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเมย์ขอย้อนอีกสักนิดหนึ่ง มาที่แท่งนี้นะคะ อ่ะ เลื่อนมานะคะ โอ้ยไม่ทันนะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของแท่งตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันมีการทะลุนะคะในส่วนของโซนที่เรามีการให้เอาไว้ตอนแรกเห็นไหม3307นะคะจากที่เป็นแนวรับเนี่ยทุกคนในโซนของ DZV นะนอกเหนือจากที่เราจะเทรดในหน้าเทรดที่เป็นกลับตัวแล้วนะคะเราก็สามารถเอาไปใช้นะคะในหน้าเทรดฝั่ง follow ได้เหมือนกันนะคะอย่างไรก็คือตรงนี้ทุกคนเปรียบง่ายๆนะคะเปรียบง่ายๆเลยแนวรับนะคะที่มีการถูกทำลายไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นแนวต้านทันทีซึ่งในกลุ่มเนี่ยนะคะก็มีพี่ๆเทรดเดอร์หลายๆท่านนะคะที่ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะทุกคนก็คือพอมีการทะลุลงมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วเปลี่ยนแท่งปุ๊บนะคะเปลี่ยนแท่งปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการ follow ฝั่ง sell ลงมานะคะซึ่งในการ follow ฝั่ง sell เนี่ยทุกคนก็วาง TPSL ไว้นะคะเท่าเดิมได้เลยนะคือแบบ700กับ 1,000 จุดได้เลยนะคะหรือนะคะถ้าเรามีการ confirm ที่มากขึ้นนะคะ SL เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นิดหน่อยด้วยนะอาจจะปรับเป็นสัก500จุดก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ TP1 เนี่ยเป็น500จุด TP2 เป็น 1,000 จุดแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าเอ๊ยยังไงนะคะแต่ตรงนี้ระยะตรงนี้ที่ลงมาเนี่ย ก็ 1,000 จุดนะ เห็นไหม ระยะตรงนี้ก็คือ 1,000 จุดเหมือนกันนะคะนี่พี่ๆแต่ละคนก็สามารถที่จะเทรดแบบนี้ได้เลยนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครที่วางเป้าต่อวันเนี่ยนะคะเก็บสักวันละ1,000 จุดเนี่ยแค่นี้เราก็ได้รอบแล้วทุกคนนะคะแต่ถ้าราคามันมาไม่ถึงล่ะเราทำยังไงดีนะคะในช่วงระหว่างวันที่ราคายังไม่ถึงโซนเนี่ยทุกคนถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเริ่มต้นเมย์แนะนำว่าให้ใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ยในการเรียนรู้และฝึกฝน นะคะแล้วก็รอเทรดตามแผนการรอเนี่ยทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเทรดเหมือนกันนะคะส่วนใครนะคะที่เอ้ยโอเคเราเริ่มที่จะมีเทคนิคที่เราใช้ประจำแล้วมีท่าถนัดของตัวเองแล้วเราก็สามารถเข้าเทรดนะคะในระหว่างวันได้ก่อนที่จะถึงแผน นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกหน่อยซินะคะว่าจะไปตรงไหนได้บ้าง นี่เห็นไหมเด้งขึ้นมาอีกรอบนึงเห็นไหมคะนี่บางคนก็มีกดเข้าไปอีกรอบนึงนะเพราะว่าใช้ในส่วนของแนวโน้มนะคะเพราะแนวโน้มเนี่ยยังเป็นเทรนขาลงนะคะบางคนก็มีกดมาเพิ่มนะคะไหนลองดูซิว่าถ้าเมย์เข้าชุดที่2ล่ะ อ่ะอย่างอันนี้ กำไรนะคะ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ SL ก็คือ 700 จุดเนาะ ลองดูซิว่า ลงมาให้เราไหมนะคะ เอ้ย ลงมาเยอะอยู่แต่ไม่ถึงนะคะ ลงมา แค่ TP 1เท่านั้นเองนะคะ ก็คือลงมาสุดที่ 700 จุด นะคะ ตรงนี้บางคนก็อาจจะกันหน้าทุนไปแล้วเนาะ โดยส่วนใหญ่เมย์คิดว่าน่าจะโดนหน้าทุนกันนะคะ ถ้าเป็นชุดนี้นี่ค่ะ อ่ะจะเห็นได้ว่าพอเราใช้ในส่วนของเครื่องมือที่ชื่อว่า DZV เนี่ยทุกคนมันก็เรียบง่ายมากๆเลยนะคะในการเข้าเทรดเนาะใครที่ยังไม่มีนะคะแล้วอยากที่จะติดตั้งเครื่องมือตัวนี้นะง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยทักกันเข้ามานะคะสแกน QR code นะคะหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วทักหาเมย์ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่า DZV แล้วเดี๋ยวเมย์ส่งรายละเอียดให้นะคะที่สำคัญนะคะเครื่องมือตัวนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขในการติดตั้งนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะติดตั้งนะคะก็ทักมาขอรายละเอียดกับเมย์ได้นะคะส่วนใครที่ติดตั้งไปแล้วนะคะก็อย่าลืมเปิดการใช้งานด้วยนะทุกคนบอกเลยนะคะว่าน้องใช้งานดีแล้วเป็นโซนจึ้งที่เมย์ชอบมากๆเลยนะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาก็สามารถตั้ง limit ได้ด้วยแค่เราดูตัวเลขนะคะเราก็รอตามนี้ได้เลยง่ายมากๆนะคะเหมือนปอกกล้วยเลยทุกคนสุดท้ายท้ายสุดนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเมย์เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไปถึง10,000 sub เร็วๆนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะทุกคนในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย